สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะมาพบกับเพจแบบบ้านสวยคูณสอง วันนี้นะคะจะพาทุกท่านมาชมรีวิวเป็นแบบบ้านสองชั้น หลังคาทรงปั้นหยา ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูแบบบ้านสองชั้นกันเลยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นบ้านไซส์ขนาดกลาง ซึ่งมีสมาชิกภายในครอบครัวอยู่ประมาณ ห้าถึงหก คนค่ะ ลักษณะพิเศษของบ้านหลังนี้ก็จะอยู่ที่หน้าบ้านนะคะ ส่วนรูปแบบของงานตกแต่งก็จะตกแต่งไปด้วยงานหินประดับระแนง ส่วนรูปแบบของโทนสีก็จะออกเป็นโทนเย็น ฝ้าเพดานนะคะก็จะเป็นแบบ พี ยู โฟม คือสามารถระบายอากาศความร้อนจากใต้หลังคาได้ดีค่ะ ต่อไปนะคะเรามาชมแบบบ้านหลังที่สองกันเลยค่ะ รูปแบบของงานตกแต่งก็จะเป็นผนังฉาบเรียบทาสีธรรมดานะคะ กรุโทนสีเย็น สีเทาเข้ม สีเทาอ่อน ตัดด้วยบัวสีขาวเพื่อไม่ให้บ้านนั้นดูเรียบจนเกินไปนะคะ ส่วนตรงห้องนอนก็จะเป็นระเบียงมีไว้สำหรับชมวิว หรือว่าจะทำกิจกรรมอื่นๆก็ได้เช่นกัน ส่วนประตูหน้าต่างก็จะออกแบบให้เป็นกระจกนะคะ ต่อไปก็มาพบกับแบบบ้านหลังที่สามกันเลยนะคะ บ้านหลังนี้สามารถจอดรถได้หนึ่งคัน รูปแบบของโทนสีก็จะเป็นโทนสีเข้มและตัดด้วยสีขาว รูปแบบของงานตกแต่งก็จะเป็นงานบัวและระเบียงเหล็ก ส่วนบ้านหลังนี้จะมีลักษณะพิเศษหน่อยก็คือการเล่นกระจกอาทิเช่น ตรงชั้นสองก็จะเป็นระเบียงกระจก ด้านหลังก็จะมีประตูเปิดออกมาเพื่อเจอกับซักล้างออกมายังด้านนอก ส่วนฝ้าเพดานก็จะเป็นแบบ พี ยู โฟม เพื่อระบายความร้อนใต้หลังคา ต่อไปนะคะมาพบกับบ้านหลังที่สี่เลยนะคะ บ้านหลังสุดท้ายแล้วที่เราจะรีวิวในวันนี้ก็คือจะเป็นบ้านสไตล์ English Country นะคะ บ้านหลังนี้ก็สามารถจอดรถได้หนึ่งคันเช่นกัน หลังคาตรงโรงจอดรถก็จะเป็นหลังคาคอสลอนะคะ รูปแบบของโทนสีของบ้านหลังนี้ก็จะออกแบบให้เป็นโทนสีเทาหินประดับและงานบัวนะคะ ชั้นบนก็จะมีระเบียงไว้สำหรับนั่งเล่นหรือว่าทำกิจกรรมอื่นๆได้ด้วยเช่นกันค่ะ ผนังก็จะเป็นผนังฉาบเรียบทาสีธรรมดานะคะ ด้านข้างก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรมากนัก เราจะเน้นที่ด้านหน้านะคะ เพื่อที่ให้คนที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยเขาสามารถชมบ้านของเราได้โดยที่สะดุดตาเลยทีเดียวค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้รีวิวแบบบ้านทั้งสี่หลังนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับเพจบ้านของเราด้วยนะคะ วันนี้เพจแบบบ้านสวยคูณสองก็ขอขอบคุณและจบการรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ